ช้อปปิ้งที่โน่นช้อปปิ้งที่นี่ ไปทัวร์บุญวัดโน่นทัวร์บุญวัดนี้นั่นน่ะช้อปปิ้ง ปิ้งไม่สุขซะด้วย ปิ้งให้เสียเงินเสียทองกลับมาประคองกันไม่ได้ สามีภรรยาไปทัวร์บุญมาแล้วก็กลับมานั่งทะเลาะกัน มีแต่หายนะท่านจะเป็นมงคลชีวิตหรือไม่ บ้านท่านจะเป็นอัปมงคล บ้านไหนทะเลาะกันบ้านอัปมงคลชีวิต บ้านยักษ์บ้านมาร อยู่ในชีวิตของตน บ้านนั้นจะสะสมด้วยหายนะสะสมด้วยบาป เดือดร้อน เดือดร้อนนานาประการไม่ใช่ไปนั่งบวชชีพราหมณ์ตามวัด แล้วก็ไปสวรรค์นิพพานไปนั่งสอนผัวสอนเมีย ไม่ใช่ โลกแบบมันจะสอนเองบ้านไหนสามีภรรยานั่งทะเลาะกันบ้านนั้นอัปมงคลบ้านโง่เง่าเต่าตุน มันโง่ซะนี่ก็ไหลให้ตายดิ้น คนที่เขา เฉลียวฉลาดเชี่ยวปราดสามารถชำนาญการ เขาจะไม่ใช้เวลามาทะเลาะกัน เอาเวลามาเถียงกัน เอาเวลานั้นมาใส่อารมณ์ซึ่งกันและกัน คนที่ดีมีปัญญาเจริญกรรมฐานได้ จะสร้างประโยชน์ให้เกิดเวลา สร้างเวลาจำกัดความให้เกิดประโยชน์ต่อเวลาที่มันมีอยู่ปัจจุบัน คนนั้นจะทราบเองว่าอดีตเป็นความฝัน ปัจจุบันเป็นความจริง อนาคตไม่แน่นอน อย่าจับมั่นขั้นมันตายจะเสียใจตลอดชาติ ถ้าความแน่นอนไม่มีโลก และความคงที่คงวาในโลกไม่มี มีแต่ความเปลี่ยนแปลงมีแต่หายนะ มีแต่ความสับสน มีแต่อลหม่านในสังคมของคนไทย ที่ไร้ธรรมะ คนที่ไร้ธรรมะชอบเอาเปรียบกัน คนที่มีธรรมะดีแล้วชอบเสียเปรียบเขาเรื่อยไป ถ้าเสียเปรียบเขาได้เมื่อใดดีใจเมื่อนั้น คนเราที่ขาดธรรมะ แล้วมันจะเอาแต่ความมีเปรียบ เอาเปรียบเขาตลอดในการจะค้าขายก็เอาเปรียบเขา จะซื้อจะขายก็เอาเปรียบเขา จะทำอะไรก็เอาเปรียบพี่เอาเปรียบน้องเอาเปรียบพ่อแม่ นี่ตรงนี้น่าคิดมากปากท่านเป็นบุญใจท่านเป็นบาปประกาศออกมาชัด ถ้าใจท่านเป็นบุญเสียเปรียบเขาเรื่อยไปดีใจมากมีแต่ให้มีแต่ช่วย มีแต่จำโลงมีแต่เสริมมีแต่ส่ง ท่านจะไม่มีโทษในจิตใจ ถ้าคนไหนเอาเปรียบคน คนนั้นเป็นบาปคนไหนเสียเปรียบได้เท่าไร มีความเงียบสงบเมื่อนั้น คนนั้นจะมีแต่บุญสุนทานคนนั้นจะคิดว่าเสียเปรียบนะ เสียเงินเสียทองไปนึกว่าถวายสังฆทาน ช่วยเหลือเขาไปด้วยการเสียเปรียบให้เขา จะทำอะไรก็รวย ถ้าท่านทั้งหลายจะเอาเปรียบเขาว่าท่านไม่ต้องทำงาน มีแต่คนเดี๋ยวนี้มาเอาเปรียบคน ตลอดการพระก็เอาเปรียบ ฆราวาสก็เอาเปรียบ พี่ก็เอาเปรียบน้องน้องก็เอาเปรียบพี่ เทียบกันได้เลย คนเราเอาเปรียบกันอย่างนี้นะไม่ใช่มีคติธรรม คนไหนมีธรรมะจะเสียเปรียบเสมอ เช่นยกตัวอย่าง เราหาของเข้ามาช่วยเราราคา1,000 บาท แต่ให้จน 2,000 เขาได้กำไรไป1,000เขาก็ดีใจนั่นเสียเปรียบเขาไว้เถอะ รับรองเงียบสงบ ปรารภธรรมทำอะไรก็ชื่นอกชื่นใจทำด้วยความเสียเปรียบเขา แต่คนยุคใหม่สมัยนี้ มันต้องเหยียบตะบุคน หาว่าคนเนี่ยมีธรรมะมาเป็นคนโง่ เสียเปรียบเขาเสมอทำอะไรก็แพ้เขาอย่างนี้เป็นต้นถือว่าคนไม่ดียุคใหม่ คนยุคใหม่ชอบเอาเปรียบคนอาตมาขอเสนอแนะว่าคนมีธรรมะเต็มเตาเต็มกระเป๋าเต็มจิตเต็มใจชื่นใจ ชอบเสียเปรียบชอบให้เขา ชอบช่วยเหลือเขาด้วยความเสียเปรียบ อย่างนี้เป็นต้น คนนั่นมันชอบเอาเปรียบกัน ขาดหลักธรรมนี้ใช่หรือ คนที่มีธรรมะอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอชอบให้และชอบช่วย นี่คือเป็นบุญตีความนี่มันชัดหน่อยเลยนะ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มานี่ตำราของอาตมา เราไม่หวงแต่เราไม่อดหมดมาเรื่อยๆเสียเปรียบเขาไว้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเสียเปรียบเขาไว้อาตมาจึงได้ตำราชัดเจนขึ้นมาเอามาสอนเด็ก ร้ายมาอย่าร้ายตอบนี่คือเสียเปรียบ ถ้าคนร้ายมาร้ายตอบไปนี่คนเอาเปรียบ คนร้ายธรรมะ